เอาละครับต้องขอสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาในเกมเกม เอ็มครับ
変身。
ครับ ตั้งแต่แรกนะครับ เริ่มจากคอมเมดอลนี้และต่อมาก็คอมเมดอลอันนี้ ติ้งตองปิ้งครบสามอันเรียบร้อยนะครับ ร่างจริงของโอสนะครับ ผมจะโชว์ให้ดู ติ้ง เออเอาเป็นอาใช้ อันนี้นะครับเริ่มจากตัวที่สองคือ คอไม่ต้องตักแต่นตีดตีด
クワガタ、カマキリ、バッタガタガタガタキリ、バッガタキリバ
เอาครับอันที่สามนะครับเริ่มจาก คอเมดอลเสือสิงโต แล้วก็ชีตาเอ้ย อันนี้เสือและอันนี้ก็ชีตา ติงติง
ライオン、トラ、チーター、ラタラタ、ラトラタ。
เอาละครับอันที่สี่ก็ ไอแรดแล้วก็ คิงคองหรือมังกี้แล้วก็ ช้างอีเลฟเว่น
ゴリラ、ゾウ、サゴーゾ、サゴーゾ
เอาละต่อมา อันที่ห้า อันที่ห้านะครับ เออปลา ปลาโลมาแล้วก็ แล้วก็อะไรเนี่ยไม่รู้แหละอันนี้ก็ปลาเหมือนอ๋ออันนี้ปลาไหลก็เข้าไป
シャチ、ウナギ、タコ、シャシャシャウタ、シャシャシャウタ。
ครอเมดอลที่หกหรือเปล่า คอเมดอลที่หก ไดโนเสาร์ปิดดอดปิดปิด คอเมดอลไดโนเสาร์
プテラ、トリケラ、テラノ、プトテラノサウル。
ต่อมาก็ไม่เด้านี้ ติงตองติง คอไม่เด้า ก็ไม่เด้าที่หกนะครับ
コブラ、カメ、ワニ、ドラカワニ。
ต่อมาครอไม่เด้าอันสุดท้ายนี้แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ยังไม่ท้ายสุดนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับมันจะไม่นะ
タカ、イマジ、ショッカー、タ
ต่อมานะครับร่างที่แท้จริงของโอจะโชว์เป็นให้ขวัญตรา ติ้งตองกดสองครั้ง แล้วก็ ติ้ง แล้วก็ติ้งแล้วก็ปื๊ดแล้วก็ปื๊ด อ่าไม่ต้องคอมโบไป เฮ้ย
タコパタコパタコパ
จะตาย
スキャニングチャージ。
แค่นี้แหละก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ